เฮ้ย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 โอ้เบียคุยะแบกไหมเบียคุยะแบกไหม
NY Factory.
ก็กล่าวสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมทีนจากช่องสมทีนนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ล็อกอินได้10วันแล้วนะครับผมประจำวันที่27พฤษภาคมนะครับก็วันนี้ผมจะมาทำอะไรอย่างนั้นหรอครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว ID ตัวเองนะครับผมหลังจากที่เราเล่นไปแล้ว10วันนะครับผมว่าพัฒนากันขนาดไหนนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมทุกคนก็ เราไปดูกันเลยนะครับผมที่ค่าพลังรวมตอนนี้นะครับอยู่ที่ 344,000 นะครับผม ก็ไปดูอันดับนะครับผมว่าผมอันดับที่เท่าไหร่นะผมก็อันดับที่12ของเซิร์ฟเวอร์6นะครับผมทุกคนครับก็เล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์6นะครับผมใครที่อยู่เซิร์ฟเดียวกันแล้วก็สนใจเข้าหน่วยก็เข้ามาได้นะครับผมเม้นได้นะครับผมใครที่อยากอยู่หน่วยกับผมนะหน่วยผมก็ตอนนี้อยู่ที่1นะครับผมก็เราก็ไปดูตัวละครกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนครับตัวละครหลักของผมตอนนี้ก็จะใช้ที่ซันเงสึนะครับผมแล้วก็งินแล้วก็เบียคุยะนะครับผมแล้วก็เคมปจิ แล้วก็อิจิโกะนะครับผมแล้วก็มัตสึโมโตะนะครับผมใช้6ตัวนี้นะครับผมในการลง PVP เนาะ6ตัวนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นทีม อีกทีมนึงอันนี้จะเป็นทีมผ่านด่านทั่วไปนะครับผมด่านเนื้อเรื่องหลักนะครับผมอันนี้ด่าน Dungeon Healing ผมจะใช้ทีมนี้นะครับผมที่ผมใช้ลูเคียไว้ยืนหลังก็เพราะว่าเอาไว้ buff damage คีนะครับผมให้ทีมจะได้เพิ่มคีเนาะนี่ก็จะเป็นโทชิโร่นะเอาไว้ลดเกราะนี่จะเพิ่มบล็อกให้กับแถวหน้าของเรานะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ทีมใน arena ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็มาดูค่าพลังของซันเงสึนะครับผมตัวแรกของผมนะก็อยู่ที่ค่าพลังรวมอยู่ที่ 21,659 นะครับผมพลังโจมตีอยู่ที่ 19,000 นะครับผมพลังป้องกันอยู่ 4,400 นะครับผมพลังชีวิตอยู่ที่ 94,000 นะครับผมก็อัพอาวุธก็ประมาณนี้นะครับผมอัพดาวก็ยังอัพไม่ได้นะครับอยู่ที่4ดาวนะครับผมโซการต่อสู้ผมก็ประมาณนี้นะครับผมใช้ยานลบถึงตานะครับผมเพิ่ม ATK ให้กับตัวเองเนาะอันนี้ก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับตัวแรกตัวที่2ก็เป็นงินนะครับผมพลังลบอยู่ที่ 19,400 นะครับผม ก็ พลังโจมตีอยู่ที่ 16,000 นะครับผมพลังป้องกันอยู่ที่ 4,000 นะครับผม พลังชีวิตก็อยู่ที่ 90,000 นะครับผมก็อัพดาวก็ประมาณนี้เนาะของอัพอาวุธนะครับผมโซต่อสู้ก็ประมาณนี้นะครับผมใช้ยานแห่งฉีกกระชากนะครับผมเพิ่ม damage ของการเลือดไหลเนาะอันนี้ก็เบียคุยะนะครับผมพลังรวมอยู่ที่ 27,000 นะครับผมโซต่อสู้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนอันนี้จะเพิ่มคีนะครับผมก็อัพให้เบียคุยะเนาะสายถนัดด้วยดวงโคตรดีเลย ก็ พลังโจมตีอยู่ที่ 22,000 นะครับผมอัพอาวุธดาวแดงไป 2 ดาวแล้วนะครับผมก็พลังป้องกันอยู่ที่ 4,900 พลังชีวิตอยู่ที่ 120,000 นะครับผมโคตรถึกบอกเลย เคมปาจิก็อยู่ที่ 21,000 นะครับผมพลังรวมพลังโจมตีอยู่ที่ 17,000 นะครับผมพลังป้องกันอยู่ที่ 4,500 นะครับพลังชีวิตอยู่ที่ 115,000 นะครับ การอัพดาวอาวุธก็ประมาณนี้นะครับผม โซต่อสู้ก็ประมาณนี้ครับผมอัพแต่อันนี้นะครับผม5ดาวไปแล้วก็ใช้โซต่อสู้ถลึงตานะครับผมเพิ่ม ATK ให้ตัวเองเนาะแล้วก็เพิ่ม skill ให้ได้ skill แรงๆนะครับผมอิจิโกะก็ประมาณนี้นะครับผมใส่อันนี้ไปเนาะเป็นสะท้อน damage นะครับผมโซก็ประมาณนี้พลังรวมอยู่ที่ 21,000 นะครับผมการอัพดาวก็ประมาณนี้นะครับผมของอิจิโกะก็พลังโจมตีอยู่ที่ 15,000 นะครับผม พลังป้องกันอยู่ที่ 4,200 นะครับผมพลังชีวิตอยู่ที่ 120,000 นะครับโคตรถึกแถวหน้าเรานะแต่ละตัว นี่จะเป็นมัตสึโมโตะนะครับผมพลังรวมอยู่ที่ 18,000 นะครับผมพลังโจมตีอยู่ที่ 13,000 พลังป้องกันอยู่ที่ 4,000 นะครับผมพลังชีวิตอยู่ที่ 160,000 นะครับผมการอัพดาวก็ประมาณนี้นะครับของอุปกรณ์นะ โซต่อสู้ก็ประมาณนี้นะครับผมเปิดฉากก็จะได้เปิดก่อนนะครับผมแล้วก็เพิ่ม HP ให้กับตัวเองนะครับผมแล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเอฟเฟกต์ก็คือการทนต่อสถานะต่างๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมตัวละครของผมก็วันนี้ผมจะมาลง arena ให้ดูด้วยนะครับผม10 รอบนะครับผมแล้วก็ arena 1-1 อีก 10 รอบนะฮะก็ทีมท้าทายหอของผมตอนนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับผมก็จะเป็นทีมนี้นะครับทีมท้าทายหอที่ผมใช้ปัจจุบันนะก็จะใช้โทชิโร่นะครับผมเป็นตัวแช่แข็งนะแล้วก็ลด def ฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็ใช้ลานิคุนะครับผมทำให้ฝั่งตรงข้ามติดสถานะต่างๆนะครับผมเพื่อจะได้การไต่หอได้ง่ายๆนะครับผมไต่มาชั้น 80 แล้วเนาะ ชั้น 81 แล้วครับผม ระดับชั้นนี้ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับยังไม่ผ่านเลยก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกับ arena เลยแล้วกันนะครับผมว่าวันนี้ผมจะไต่ได้มากน้อยแค่ไหนกันเนาะก็ก่อนอื่นก็ซื้อมาอีกสัก 5 ครั้งนะครับ ไปเกมแรกแล้วก็เจอกับ IJ ซังเลยแล้วกันนะครับผมพลังเขาอยู่ที่ 160,000นะครับผมความเร็วเขาเร็วกว่าเรานะครับผมก็มาดูกันว่าทีมผมจะสู้ไหวไหมเนาะโดนทีมที่เร็วกว่าด้วยนะไปดูกันเลยครับผมทีมเขาเปิดก่อนด้วยการตีธรรมดามาครับผม แสดงว่าเขาไม่ได้อัพพลังนะยังอัพไม่สุดนะครับผมปกติแล้วอันดับต้นๆประมาณนี้น่าจะได้เปิด skill ก่อนนะครับแต่เขาไม่น่าจะได้อัพพลังทีมผมเปิดด้วยเคสกะเทนโช ตามด้วยมัตสึโมโตะ skill ไปครับติดใบหรือเปล่าติดใบไป2ตัวครับผม ยินแทงไป ขอแรงแรง damage 100,000นะครับผม ซาเงสึปิดท้ายไป แรงมากครับผมแต่ละตัวบอกเลยจุกๆนะทีมนั้น combo ธรรมดาไปครับ ทีมเขาหายไป2ตัวนะทุกคนนะ แถวหน้าแถวหลังนะซึ่งเป็นตัวสำคัญด้วยนะครับผม จะไหวหรือเปล่าทีมเขา ulti มาเซนบงซากุระคิงอาโยชิ ผมยังไม่หายสักตัวเลยนะทุกคน แถวหน้าผมยังไหวยังไหว ไม่ไหวแล้ว อิจิโกะบอกไม่ไหวแล้วครับ เคมปจิผมฟาดเข้าไป 190,000 109,000นะครับผมโทษที เบียคุยะตีไป 100,000แรงๆไปครับผมก็จบไปแล้วนะครับ1สำหรับเกมแรกนะครับผม ดูยาวๆกันเลยนะครับผม10 เกมนะทุกคนนะ ดูให้เบื่อดูให้ตาแฉะไปเลยแล้วกัน ผมจะสู้กับโห สู้กับเฟิร์สวันแล้วกันนะครับผม เจ็ดยับผมลองสู้แล้วผมไม่ไหวจริงๆ ขอโทษทีทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันนะเจ็ดยับ ขอสู้กับเฟิร์สวันแล้วกันนะครับผม ทีมผมเปิดก่อนด้วยมัตสึโมโตะนะครับ จะติดใบกี่ตัวมาดูกัน ติดใบ1ตัวก็ยังดี ขอแค่ติดสถานะก็ดีนะครับผม ทีมผมบอกเลยได้เปรียบมาก ถ้าทีมผมเริ่มก่อนแล้วติดสถานะฝั่งนั้นจะเล่นยากมาก ฝั่งนั้นเขาหายไป2ตัวแล้วครับผม เคมปจิมาฟาดเข้าไป 80,000 ไล่ตีธรรมดาไปก่อนนะครับผม นี่ไงติดใบอีกแล้ว ผมบอกเลยนะมัตสึโมโตะสำคัญมากครับนะ เกมนี้ CC สำคัญมากเลยนะครับผมในอารีนาเนาะ แล้วก็ความเร็วก็สำคัญเหมือนกันครับ ทีมผมติดสถานไปนะครับผม1ตัว เขาฟาดกลับมา 90,000 นะ ซุยฟงเขายิงไป โอ้โห หายไปเลยครับผม ซันเงสึผมไม่ได้เล่นนะครับผม จังหวะนี้เซนบงซากุระคิงาชิ 128,000 นะครับผม แรงจัดจาดบอกเลยแรงจัดจาด นะ ทีมผมก็เอาเรื่องประมาณนึงนะครับทุกคนครับ แต่ก็ไม่สุดขนาดนั้นนะ ยังสู้3คนนี้ไม่ได้เลยนะครับผม ก็ไปต่อกันเลย เกมที่3นะครับผมของวันนี้ก็ขอสู้กับนี่แล้วกันนะครับ Leonidas Let's go ดูกันยาวๆนะครับผม ทีมผมเปิดก่อนด้วยมาซูเปอร์โต้เหมือนเดิมนะครับผม ติดใบไหมไม่ติดใบนะครับรอบนี้ เอาแล้วเอาแล้วยังไงซิ ไม่ติดใบด้วย โหฝั่งเขาเอาเรื่องอยู่นะ รอดพ้นจากเว็บแรกไปได้ เป็นทีมแรกเลย เอาว่าแถวหน้าหายไปแล้ว เฮ้ย เราได้เปรียบมากเลยนะครับผม ฝั่งนั้นตายไป2ตัวนะ ฝั่งผมติดมึนไป1ตัวนะครับผม ซันเงสึผม เซนบงซากุระเคงาโยชิ โอ้โห 200,000 ทุกคน แรงมาก เขาปั้นสุดมาก 200,000 อ่ะ 200,000 เลยนะ โอ้โห แถวหน้าผมยังยืนไหวนะครับผมรับตีนให้สบาย มา เคสึกะเทนโช เซนบงซากุระคิงาโยชิ จากฝั่งผมนะครับผม damage เท่าไหร่ 150,000 นะครับผม ไม่น่าจะรอดแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับผม เฮ้ยยังไม่แพ้ใครเลยนะทุกคน เอาว่า เอาเรื่องอยู่นะ หาเหวไหมสักตาเดี๋ยวปิดท้ายด้วยหาเหวตาสุดท้ายดีกว่าพี่เขาก็ทำ YouTube อยู่นะครับผมช่องหาเหวนะครับผมทุกคน ก็อยู่หน่วยกับผมนี่แหละอยู่กิวด้วยกัน นะ มาจะมีใครทำเราแพ้ได้ไหมไม่น่าจะมีหรอกเพราะว่าผมสู้แต่กับคนพลังต่ำๆนะครับผมไม่อยากแพ้ ฝั่งนั้นติดใบไปหนึ่งตัวนะครับผมยูโรอิจิเขา ยินผมก็แรงนะ damage เป็นแสนนะครับทุกคน คิสกะเทนโช 90,000 ครับ ตีธรรมดาไป ซุยฟงไม่ได้เล่นอุคิทาเกะไม่ได้เล่น ยูริอิจิก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับผม ก็ตัวหนึ่งที่ดีเลยเนาะแนวหน้าแต่ว่าผมยังไม่ได้ปั้นเลยก็อยากจะปั้นเอามาลงอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอามาลงแทนตัวไหนเนาะถ้าเอามาเป็นทีมหลักเพราะว่าตอนนี้ทีมผม ก็พลังโหดอยู่ ตัวที่ใช้อยู่ก็โหดอยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าจะเอามาแทนตัวไหนก็เลยยังไม่ปั้น คิสกะเทนโชจาก อิจิโกะ ตามด้วย ชื่ออะไรอ่ะลืมชื่อโอ้ย มา 80,000 ครับผมจากเบียร์เอ้ยจากเทมปจิเอาห่อลิ้นพันกันไปหมดแล้วทุกคนโทษทีฮะ ก็ชนะอีกแล้วนะครับผมตานี้เป็นตาที่5นะ โหเดี๋ยวขอดูคนนี้หน่อยนะครับผม โหไม่น่าสู้ไหวนะทุกคนทีมเขาโหดมากเลย กลัวขอโทษแล้วกันขอ refresh ไปสักหนึ่งทีโอเคเจอกับไมกี้ JC แล้วกันนะครับผมไป เขาเร็วกว่าด้วยนะทุกคน let's go ไปดูกันเลยว่าผมจะสู้ไหวหรือเปล่า พลังเขาน้อยกว่าแต่เขาเร็วกว่าเยอะเลยนะครับผม เฮ้ยใช้โทชิโร่ด้วย 50,000โอ้โหติดแช่แข็งว่ะเอาแล้วเอาแล้วแถวหน้าผมยืนไหวหรือเปล่า มาซึโมโตะยังไม่ได้เล่นเลยมาซึโมโตะไม่ได้เล่นแล้วจังหวะนี้โอ้โหนี่ไงทุกคนถ้าโดนเปิดก่อนก็จะลำบากอย่างนี้แหละครับผม โอ้โหติดแช่แข็งด้วย เบียคุยะไม่ได้ออก skill ด้วยผมว่าน่าจะยับแล้วเกมนี้ทุกคน ชิบหายแล้ว น่าจะแพ้ครับผม โอ้เบียคุยะเขาได้ ulti แน่เลย ulti ที่หายผมบอกเลย เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่จังหวะนี้ขอให้เบียคุยะได้เล่นก็พอแล้วนะทุกคนนะเบียคุยะเรา เอาว่าเอาว่ายังถึกอยู่ยังถึกอยู่ อุ้ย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 อย่าอย่าอย่านะอย่าขอเล่นหน่อย
千本桜。
ขอเล่นหน่อย โอ้โห แพ้นะครับผมทุกคนครับ เป็นไง ผมบอกแล้วความเร็วมันแตกต่างมันก็มีผลนะครับทุกคนครับ ก็แพ้ไปแล้วนะครับผมตานี้เนาะ ฝั่งนั้นพลังน้อยกว่าผมนะ แต่ความเร็วเขาเยอะกว่านะครับผม ก็เลยสู้ไม่ไหวนะครับผม เราแพ้ไปแล้ว1ตา มาต่อกันเลย โอเค สู้กับคนนี้นะครับผม ไปเลยไปเลย น้องบาสของเรานะครับผม let's go น้องบาสก็เพิ่งขอเข้ากิลมานะครับผม คนล่าสุดนะ มาซึโมโตะเปิดไปติดใบหรือเปล่า ไม่ติดใบนะทุกคนนะ โอ้โห ไม่มีดวงแล้วครับ หลังๆมาอยากจะแพ้มากๆเลย ไม่มีดวงเลย คิสกะเทนโชไป 90,000 เบียคุยะยืนหน้าด้วยว่ะ เอาว่า จะได้เล่นหรือเปล่า เบียคุยะฝั่งน้องบาสของเรา เฮ้ย ยังยืนอยู่ เบียคุยะไม่ได้เล่นแล้ว จังหวะนี้ โทชิโร่ ปล่อย skill ออกมา ไม่ติดแช่แข็งนะครับผม แล้วก็ทีมผมก็ติดมึนงงจาก โอ้โห มาซึโมโตะ แล้วก็ติดใบด้วย เอาว่ะ ทีมน้องก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคน มา คิสกะเทนโชจากอีจิโกะ ตัวประกอบหัวส้มของเรา 70,000 เคมบาจิฟาดเข้าที่หน้า 120,000 ครับผม เซนบงซากุระ เคงายุชิจะปิดเกมหรือเปล่า เรียบร้อยครับผม เอาว่า ตอนนี้เราอยู่อันดับ3นะครับผมของ PVP นะ เซิร์ฟ6 ไป ยาวๆไปทุกคน สู้กับคน IJ ซังอีกสักรอบแล้วกันนะครับผม ทีม IJ ซังเปิดก่อนนะครับผม เตะมา ฟันมา ถ้า IJ ซังปั้นโซต่อสู้ดีๆอ่ะ ผมว่าน่าจะไหวนะ ถ้าได้เปิดก่อนแบบนี้ แต่ว่าทีมผม skill ก่อนไง แต่ทีม IJ ซังไม่ได้ skill นะครับ ทีม IJ ซังเปิดก่อนแต่ตีธรรมดาเนาะ ก็เลยจะดูแบบเสียเปรียบเสียเปรียบหน่อย คิสกะเทนโช 100,000 damage ครับผม ไล่ตีธรรมดาไป มายุยืนไม่ไหวแล้ว มาซูโมโตะก็บอกไม่ไหวแล้ว เนี่ย เห็นปะ มันถึกมากเลยนะ ไอตัวนี้อ่ะ เพิ่มบล็อกด้วยอ่ะ ยูโรอิจิเนี่ย เซนบงซากุระ โอ้โห 180,000 เอาว่ะ แรงเหมือนกัน คิสกะเทนโชฝั่งนั้น 80,000 นะครับผม เคมปาจิฟาดเข้าที่หน้า 100,000 โอ้โห แรงจัดจัด ทีม IJ ซังก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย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  โอ้เบลคุยะแบกไหม เบลคุยะแบกไหม เอาว่า 1-1 เอาว่าเบียคุยะโคตรแบกโอ้โห MVP ไปเลยครับเกมนี้เบียคุยะผม แบกจะจาดบอกเลยนะครับผมใครมีเบียคุยะปั้นให้สุดเลยนะครับ damage รุนแรงมากสามารถแบกทีมได้สบายเลยนะครับผม ไปเจอกับคาโต้ซังของเราดีกว่า คาโต้อะไรสักอย่างนะครับผม อ่านไม่ทันเมื่อกี้รีบกดไปหน่อย ทีมเขาเปิดก่อนอีกแล้วนะครับผม เฮ้ยทีมผมเปิดก่อนเหรอโอ้โทษทีทีมผมเปิดก่อนดูผิดอะไรกันครับเนี่ย โหติดขี้โคตรแรงบอกเลย ฟาดเข้าที่หน้าเข้าไปเบียคุยะฝั่งนั้นนอนไปแล้วครับผมเคมปจิก็นอนไปแล้วโอ้โห one turn kill อ่ะเปล่าไม่ one turn kill นะครับผม 80,000 damage นะครับผมจากฝั่งนั้นงินฝั่งตรงข้ามเนาะอุคิตะเกะ 62,000 อุคิตะเกะติดคีแล้วก็จะสามารถใช้ skill ได้เรื่อยๆนะครับผม ถ้าดวงดีๆนะอุคิตะเกะก็เกรียนเหมือนกันนะครับผม ผมเคยใช้ skill สูงสุดอะอุคิตะเกะเคยใช้นะ4รอบติดอะทุกคนใน arena ดวงโคตรดีเลย คลิปนี้ก็ยาวๆนะครับผมน่าจะ20นาทีบวกนะทุกคนนะ ลง arena ยาวๆไปเลยแล้วกันนะครับผม ดูจนเบื่อดูจนตาแฉะเลยนะ สู้กับคุณไมกี้สักรอบแล้วกันนะครับผม เขาเร็วกว่านะเมื่อกี้เราแพ้คนไมกี้ปะเรามาดูรอบนี้เราจะไหวปะทุกคน อยากรู้ เดี๋ยวไปสู้กับพี่หาเหวด้วยแล้วกันนะครับผม ตาสุดท้ายนะ ว่าจะไปสู้ arena 1-1คงไม่ต้องดูแล้วแหละ arena 1-1ทุกคน แค่ arena 55ก็นานแล้ว55ที่ไหนละ66วันนี้เป็นไรไม่รู้พูดผิดพูดถูก โทษทีนะทุกคนครับวันนี้ก็ผมเพิ่งตื่นนะก็ตอนนี้ก็ 6:47 น.นะครับผมก็พูดผิดพูดถูกก็ขอโทษด้วยนะกันนะคน ก็จะเบลอๆหน่อยนะครับผมคนเพิ่งตื่น มาเรานอกเรื่องกันมามากแล้วมาดูเกมกันดีกว่า เคมปจิผมฟาดเข้าที่หน้านะครับผม 70,000 damage โอ้สู้ไหวปะเนี่ยเอ้ยเบียคุยะเขาตายแล้วตัวแบกเขาตายได้อยู่ทุกคน ผมว่าน่าจะมีสิทธิ์นะครับผมน่าจะลุ้นกันอยู่เกมนี้ แถวหน้าเขาถึกมากเลยดูดิ ยูรุอิจิไม่ตายด้วย เคสกะเทนโช 69,000 เลียวเซนกะ เรียบร้อยเบียคุยะติดแช่แข็ง เกมนี้น่าจะแพ้นะทุกคนนะ เบียคุยะติดแช่แข็งโอ้โหดวงทำด้วยอะไรเนี่ย เรียบร้อยโอ้โห ไม่นะถ้าเบียคุยะได้เล่นนะทุกคนน่าจะมีหวังนะแต่เบียคุยะไม่ได้เล่นน่ะ แพ้ว่ะเอาว่ะ คุณไมกี้พีชนะผมได้ว่ะ โอ้โหตกเลยหนึ่งอันดับตกเลยตกเลย มา เดี๋ยวเรารีหาพี่หาเหวนะครับผม 140,000ผมว่าผมน่าจะแพ้นะทุกคนนะก็ได้พูดเอาไว้แล้วเนาะกันนะก็จะตีนะครับผมถึงจะเสียแต้มก็เถอะนะทุกคนนะ โอ้โหดูความเร็วเขาดูพลังทีมเขานะ ไปอย่าไปกลัวทุกคนแพ้ชนะมันอยู่ที่ใจ
神死にの槍、武闘連陣。
โอ้โหโอ้โหแรงจัดจัด โอ้โหเบียร์คุยะผมไม่ได้เล่นแล้วเกมนี้ ตัวแบกผมตายทุกคน GG เลยบอกเลยว่า GG ตัวแบกตาย โอ้โหแรงมากแต่ละตัว นะ ถ้ามีเบียร์คุยะทีมเรายังพอลุ้นนะทุกคนนะแต่เบียร์คุยะตายแล้วผมไม่ลุ้นแล้วน่าจะแพ้แล้วแหละ เศร้าเศร้าเลย bye bye ลากอย เคมปจิเอ้ยยังยืนไหว เคมปจิเขาฟาดที่หน้าเขา60,000เคสกะเทนโชปาเข้ามา 40,000 มาแล้วปิดเกมเซนบงซากุระคิงาโยชิเฮ้ยงินผมยังรอดเฉย ซุยฟงยิงธรรมดาไปเรียบร้อยครับผม ตกอันดับ4เลยโอ้ ทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับผม นะขอรับรางวัลแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคครบ10รอบก็อยู่อันดับ4นะครับผมในเซิร์ฟ6เนาะ ก็เราก็น่าจะอยู่ น่าจะตกอยู่มั้งก็น่าจะโดนตีเรื่อยๆแหละผมว่า อยู่ใน10อันดับนี่แหละถือว่าอยู่ใน10อันดับอยู่นะกันเนาะทุกคนครับก็ จบไปแล้วนะครับผมทุกคนครับก็ใครที่เข้ามาดูถึงตอนนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ